บทที่สิบสอง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสทิงภิกขุสหัสเสนะตระโคภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกิจจาภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุภิกขเวอทิตังรูปังอทิตังจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตตัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยา ชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขิหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันตวาทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัพพโสอทิโตจัมปิทังโสตสัมผัสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชรามะนะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขิหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิทันติอทิตันติวาทามิคานังอทิตตา คานังอทิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมปโสทิโตยามปีทังคานะสัมปัสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุมสุขังวาตัมปีทิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรามะระเนนะนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขิหิทุมนัสสิหิ อทิตันติวะทามิ ชิวหาอทิตารสาชิวอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตัง ชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปีทังชิวหาสัมผัสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกวาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชรามะเร ระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวะทามิ กายโยทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังทิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาอทุมสุขังวา ตัมปีอทิตัง เกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตัง ชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิมโนอทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุมสุขังวาตัสมิง ตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยา ชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิทุมนัสสิหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิเอวังปัสสังภิกขุ ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินติรูเปสุปีนิพินติจักขุวัญญาณิปีนิพินติจักขุสัมปัสสปีนิพินติ จัมปีทังจักขุสัมปัสสยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ โสตัสมิงปีนิพินติ ทัตเทสุปีนิพินติโสโสตวิญญาณิปีนิพินติโสตสัมปัสสปีนิพินติยัมปีทังโสตสัมปัสสยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติคานาสมิงปีนิพินติคันเทสุปีนิพินติคานะวิญญาณิปีนิพินติคานาสัมปัสสปีนิพินติยัมปีทังคานาสัมปัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติชีวิหายปีนิพินติระเสสุปีนิพินติชีวิหาวิญญาณิปีนิพินติชีวิหาสัมปัสสปีนิพินติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติกายสมิงปีนิพินติปีโททเพสุปีนิพินติกายวินานิปีนิพินติกายสัมผัสสปีนิพินติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ มนัสมิงปีนิพินติธัมเมสุปีนิพินติมโนสัมผัสสปีนิพินติมโนสัมผัสเนปิ มโนวิญญาณิปีนิพินติมโนสัมผัสสปีนิพินติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ นิพพิทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานังโหตินาขีนาชติวุสิตังพรหมจาริยังกตังกรณียังนาปรังอัฏฐิตายาติชะปนาชาติติอิธมะโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิจจปนาเวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะ ภิกขุสหัสสะ อุนุปาทายะอเวอสะเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ